เดี๋ยวนี้
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ ชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับผู้ที่หลงไหลในมนต์เสน่ห์ ของเสียงขัน เมื่อนี้ก็มาอีกแล้วครับกับลุงชิด หัวตะมาฮอดครับใส่นกเลี้ยวนกว่าทันขันจักเทียอยู่ครับ มีแต่นกลุงชิดขันอยู่พูนครับทางพุ่นก็ก็ก็อยู่ นก ผมว่าทันขันอยู่ มารอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันครับว่าสิมีนกปลาขันต่อปัวบ่แม่นว่าสิได้นกนี่นี่อยู่นี่ มิดอิงติ้งให้กูผีภาษา ได้ยินเสียงนกลุงชิดนี่ครับ ขันอยู่ไกลๆพุ่น เอารอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันครับ นะครับเฉลย เจ้า ครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่ครับเฉลย เอ เรดาร์เนาะครับ น่าจะเป็นลูกนกครับตบเด็กได้บ่นี่ นี่
ไม่ทันว่ะ
เอาไม่ทันเตี้ย
เออมันของแกอยู่ดิ
เอาเอาไม่ทันนะมาเฮ็ด
อยู่เดี๋ยวไม้ม่วงเดี๋ยวมันเดี๋ยวเอาไม้ม่วงใส่สำรองไปเป็นไม้ม่วงเลยนี่
แต่ว่าของผมมันไม่ ไม่บักนมมัน อันนั้นแต่ว่าบัดนี้ผมเปลี่ยวไม้ใส่ชูมาใส่บ่ได้จักตัวไม้ใส่ชูรู้จักว่าต้นใส่ชูเคี้ยใส่ชู
ต้นเทสูวันเขาตะกี้เขาเป็นเคยเอื่นอยู่ที่ต้นเทสู
ต้นใส่ชูเอามากินกับลาบปลาก้อยปลาแหมอยู่น้ำถามใบม้วนๆเหลี่ยมๆมันๆขมๆอ่ะ ต้นมันเป็นหนามดอก
คล้ายๆกับไป หางปลาดุก
เออนั่นละต้นอันเดียวกันละ
ที่
เออนั่นคนละซื้อซื้อกับหางปลาดุก
เออมันอยู่คล้ายๆอยู่น้ำท่ามอยู่ข้างท่ามข้าง
เอออยู่ข้างทางมันเป็นเคี้ยขึ้นนะต้นสีดำๆบอกสียังเสียสีคือไม่นี่เนี่ย
เออ จากแล้วแต่ว่าเคยกินได้เสีย
มันๆนี่แหละใบมันเหลี่ยมๆดอกใบอ่อนมันน่ะเอามาเผากินกับลาบ
แต่ว่าค้อนไม้ทันของบางนั้นเฮ็ดงามมันหมานี่มาต่อตะกี้ให้มันเป็นกับนกกูสิบ่
มันเป็นน้ำควันพร้อมอยู่ดิ
อันนี้ก็ก็ไม่ม่วงกันนะสนอกกูจะค้านกูเดี๋ยวมื้ออื่นหมูที่ไปต่อกูที่หาบ่ได้สนอก ยังเท่าซุมื้อนี่
ไม่ม่วงเตี้ย
เออ
ย้อนเสียงนี่จักหน่อยด้วยครับ นกลูกศิษย์ใส่ไว้นี่ครับต้นนี่ ใส่ไว้ต้นสำสาน้อยนี่ครับเมื่อนี่ นกปลาขันนวลครับนี่ นี่ เขาห้อมต้นเห็นป่ะครับ แต่ว่ามันย้อนเสียงครับ ถ่ายโดนบ่ได้ โทรศัพท์ฮ้อน
ตัวนี้หนีเลยค่ะ
ปากบ่ติง คันมันคูนี่เขาต้องเข้าแล้ว
บินเห็นบ่เห็นเต็นมาแต่บินมากว่ะ นี่กูขึ้นผานี่ทั้งสิ
โอ้ยพี่ เดี๋ยวกลับไป
กดเอา
มาเบิ่งเฉลยครับบัดนี้ โอ้บ่คูเลยนก
โอ้ยสนุกขันมาด่วน ต้องมันถือมันคู่บ่อยู่ยังไงมันบ่คู่มันยังเงียบเลย
จักแม่นนกผู้นกแม่บัดนี้บ่ได้ยินเสียงเลย
เงียบตับ
มิดซีรี ทรงเป็นเป็นนกผู้อยู่ดอกว่า วางก็ได้ สับก็ฮ้อน
มันคือสั่น
นกน้อยมั้งนี่
โอ้ยมันบ่เหมียนนกใหญ่นี่ล่ะ
ลูกนกบ่หางคือสั่นเด้อ
โอ้ไปตะขันง่ายแท้
แข้งบักใหญ่อยู่ดิล่ะ
ขาต่ำๆไปตะขันง่ายแท้ อืมมันจังซี่มันก็คู่ดีกว่าจับสิมันยังคู่อยู่ตะเก่า อันนี้มันบ่คู่เลยเนี่ย
คู่บ่
เนี่ยมันคู่สิตลอดดีตะเก่า มันก็บ่กีกว่า
หัวแต่สิคู่นี่ <laughs> มันลืมคู่ครับ นกถือก็ยังบ่คู่อยู่
เอา
มาวิเคราะห์ให้เบิ่งครับ มีหยังดีอยู่บ่นกตัวนี้ ลายปีกนิดหน่อยครับ สนับปีกห้องอึก สนับปีกนิดหน่อยครับ แต่ สังเกตเบิ่ง ปลายขนด้วยครับ เบิ่งชัดๆจ่อๆเลย ปลายขน เป็น ข้างนี้สิเห็นนี่ครับข้างนี้เห็น ขนแตกงามครับ เนี่ย สังเกตเบิ่งดีๆเนี่ยมัน ที่หัวมือผมจับนี่ครับนี่ แม่นเบิดเลยนี่ เนี่ย นี่ครับ เห็นชัดเจนเลยนี่ ขนแตกงามหลายอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ ลายสนับปีกกาที นกถึกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดากเจียบเจียบมับ นะ